ขั้นตอนการตัดเนี่ยก็คือเราใช้เครื่องตัดผ้าด้วยเลเซอร์ เรามีทั้งแบบหัวเดียวแล้วก็สองหัวให้ให้คุณเลือกเหมาะกับปริมาณงานของคุณว่ามากหรือน้อย ตรงนี้เป็นการต่อเนื่องจากการพิมพ์เสร็จแล้วก็ไป heat ความร้อนลงบนผ้า แล้วก็ตัดออกมาเป็น pattern เพื่อจะให้ช่างไปเย็บต่อไป ตรงนี้แทนที่เราจะมานั่งใช้ คนเอากรรไกรตัดทีละชิ้นแบบเดิมเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็น ใช้เครื่องจักรตัวนี้ก็คือเป็นตัดด้วยเลเซอร์แทน มันจะแม่นยำแล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องรวดเร็วมากกว่าคนเยอะเลยครับผม ซึ่งทำทำด้วยคนเนี่ยจริงๆแล้วมันเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อาจจะมีการผิดพลาดด้วย ตรงนี้ก็คือเรานำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาต่อยอดธุรกิจของคุณ การพิมพ์เสื้อพิมพ์ลายเนี่ยตรงนี้ก็คือมีเครื่องจักรที่ใช้ที่สำคัญก็คือมีเครื่องพิมพ์ แล้วก็ตัว heat roll ความร้อนให้กระดาษซับ